เป็นยังไงครับอาการ
โอ้ คิดถึงใน moment เดิมๆที่เคยร้องเพลงแบบนี้
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าวันนี้ทุกคนจะมาเยอะกันมากขนาดนี้ครับ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะเกินไป พูดในใจ
ไม่เสียงในหัวมันดังเกินไป
เสียงในหัวมันดังเกินไปครับ คือเพลงพวกนี้ ผมมาจำเนื้อไม่ได้หรอกแต่ว่าไอ้ผมมาจำเนื้อได้ หมายคือผมจำทำนองได้แต่ว่าผมอ่านเพลงอ่ะที่สคริปต์ ที่พี่ๆออนไลน์ส่งไปให้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะผมก็นึกว่าเป็นเพลงทุกวันนี้พอร้องขึ้นโอ้เพลงที่เราเคยเล่นในหว่าแต่ก่อน
ใช่หากได้ยินแบบไหนเราก็เชื่ออย่างนั้น
นี่มันเพลงอันนี้เพลงนี้ผมจำได้ทุกด้านทุกมุมคุณบังคับผมแกะตอนนั้นอะ
ใช่มันจะมีท่อนพี่ปูร้องด้วย
แต่ตอนนั้นผมร้องหมอลำไง ไปมันบังคับแกะสตริง ท่อนปูพงศิษฐ์ แต่ไม่ร้องนานแล้วลืม
เอาจำได้ไหมที่ร้องว่าจะดีจะแล้วมีทุกคนปนเปกันไปในหนึ่งคน
หนึ่งคนจะเป็นที่เกิดถึงความรัก
ผิดถูกก็ไม่รู้
อะไรนะเอาใหม่ได้ไหมเอารอบหนึ่ง
จะดีจะแล้วมีทุกคนปนเปกันไปในหนึ่งคนผิดถูกก็ไม่รู้ก็มีแต่เราที่รู้ตัวเอง อย่าตัดสินแค่ได้ยินได้เพียงสาเป็นมุมมองกันเถอะนะ
กูลืมอ่ะ ลืมเลย โอ้มันนานแล้วตั้งแต่
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ผมจำได้ว่าตอนนี้เล่นอยู่ไค แต่ก็ลืมแล้ว นะครับก็เดี๋ยวอาจจะ ชอบอยู่
ชอบเพลงนี้เหรอครับ มึงก็ตอบว่าชอบเพลงนี้ก็จบไอ้
ไม่ได้กูตอบว่าไงล่ะ
มึงก็บอกใช่ครับ
ไม่ มันส่งมาขนาดนี้มันก็ต้องเล่นมุกไงแล้วมึง โอ้ย
ก็มึงนั่นแหละ
เอาขึ้น มุกมันนั้นหน่อยสิ มันอย่าเล่นขึ้นมาแบบนี้สิวะกูตายเลย
อ่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาร่วมร้อง
เนี่ ยพอมาเยอะเกินเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม
ได้เบียร์อีกลังแล้วเหรอโหเบียร์2 ลังแล้วทีนี้ ขอบคุณครับ
ได้จากล่างเราจากล่างไอ้ป๊อปยกขึ้นรถตู้เฮายกขึ้นรถตู้เฮาไปเล่า
เฮ้ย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  มันเป็นการแบ่งกันแล้วทั้งคุณเอาเราทั้งนี่เอาเบียร์
เราใส่พุทธไหนจะขวดอยู่
เอาก็ได้แล้วนั้น
ใส่อ๊อฟไปแล้วเหรอ
ไวน์ 1 ขวดซื้อเบียร์ได้2
เดี๋ยว
ลัง
เล่ากี่ขวดนะ ขวดเดียวไปได้เบียร์กี่ลังแล้วนะ2 ลัง โอ้ย โอเคครับทุกคนครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาดูพวกเราเยอะขนาดนี้นะครับผมพวกเราดีใจมากเป็นบรรยากาศเดิมๆเก่าๆกลับมา จบแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ครับผมขอบคุณคร
นะครับ ขอบคุณครั
บั
บ
เย้
ผมมั่นใจว่าทุกคนไม่ได้อยากมาดูพวกผมร้องเพลงหรอกอยากมาแค่ say bye แค่นั้นแล้วก็อยากกลับบ้าน
เชื่อไหมเชื่อไหม
เอางี้ผมจะทำวันนั้นผมอยากจะทำจริงๆทีแรก
ทำอะไรครับ
say bye ก่อนแล้วเล่นคอนเสิร์ต เอางี้ ผมรู้ละกูไม่ทำงานเดี่ยวหรอกเดี๋ยวกูโดน งานคู่นี่แหละ
กูไม่อยากโดน
ฮะ
ครับ
งานคู่มันเยอะดี คือทีนี้มันเป็นการกดดันเลยนะ
อ่ะ
คุณ คือเราจะให้โอกาส say bye สักวัน 30-40 นาทีคุณ say bye ช้าคุณก็ได้ฟังเพลงน้อยคุณ say bye เร็วคุณได้ฟังเพลงเยอะ
มันจะมีบางวันที่คุณจะไม่ได้ฟังเพลงเลย
On the Last คือนั่งชิลเลยขึ้นเที่ยงคืน ขึ้นเที่ยงคืนเลยเพราะพวกเราแม่งดัง
ก็พอดีเลยครับเพราะว่าได้เบียร์แล้วสองลังเดี๋ยวนั่งกินรอเลย
นั่งกินเหล้าโอ้ แอง เขาได้กินเหล้าเราไม่ได้กินอะไรเลยว่ะ เอามา ถือว่าได้กลับมาเยี่ยมเยือนที่นี่ครับผลงานเพลงช้าสัก 2-3 ผลงานเพลงแล้วกันนะ ถือว่าชิวๆอย่าเพิ่งเต้นเราฟังเพลงช้าๆซึ้งๆกับนุ๊กปายไปก่อนครับ